ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพา ท่านผู้ชม มาดูมะม่วงนะครับหลังบ้านนะครับ ตากับยายเป็นคนปลูกนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับ จึงมีผลผลิตที่ดกมากนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามีกี่ต้นนะครับ ต้องบอกว่าดกมากๆนะครับ ได้กินทุกต้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับเนี่ย โอ้โห ลูกนี้ใหญ่มากครับเนี่ย บอกว่ามีทุกต้นเลยนะครับเนี่ย โอ้เยอะจริงๆครับ มี ต้นกล้วยด้วยนะครับ นี่เครือมัน นี่มาดูต้นนี้ครับ ต้องบอกว่าดกมากนะครับ โอ้โห ดกจริงๆครับ ได้กินทุกต้นเลยนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มะม่วงนี่จะเยอะที่สุดนะครับเนี่ย